สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม5นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง รู้วิธีดำเนินธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจออนไลน์ เป็นการขายสินค้า หรือการให้บริการบนเว็บไซต์ค่ะ
ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่เกี่ยวกับธุรกิจนะคะ มีอยู่ว่าความหมายของธุรกิจคืออะไร มีความสำคัญอย่างไร ความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจกับบุคคล หน้าที่การประกอบธุรกิจ ประเภทของธุรกิจ สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ และแหล่งข้อมูลทางธุรกิจค่ะ ในหัวข้อนี้ ความหมายของธุรกิจคืออะไร ธุรกิจหมายถึงการดำเนินกิจกรรมของบุคคล หรือกลุ่มบุคคล ที่ร่วมกันในการดำเนินการผลิต การจำหน่ายสินค้าและบริการ โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะได้รับผลตอบแทน หรือกำไรจากการดำเนินกิจกรรมนั้น ความสำคัญของธุรกิจ ธุรกิจเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของสังคมนะคะ จะทำให้สังคมเจริญก้าวหน้า มีความเป็นอยู่ที่ดี เป็นที่ยอมรับของชาวต่างประเทศนะคะ ซึ่งความสำคัญเนี่ยอาจสรุปได้ดังนี้ 1. ช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศมีความก้าวหน้าและมั่นคง 2. ช่วยให้ประเทศมีรายได้เพิ่มขึ้น 3. ช่วยให้เกิดความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี 4. ช่วยให้ประชาชนมีมาตรฐานการครองชีพที่ดีขึ้น 5. ช่วยลดปัญหาด้านสังคม คือปัญหาเรื่องการว่างงาน เป็นต้น
ความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจกับบุคคล ในการประกอบธุรกิจนั้นเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ ธุรกิจต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องกับบุคคลกลุ่มต่างๆ ดังนี้ 1. เจ้าของกิจการ เป็นบุคคลที่ลงทุนทำธุรกิจในการผลิตสินค้า 2. ลูกจ้างหรือพนักงาน คือกลุ่มบุคคลที่เป็นผู้ที่มีหน้าที่ผลิตสินค้าและบริการ 3. ผู้ขาย ผู้ขายในที่นี้ได้แก่ผู้ที่ทำหน้าที่จัดหาสินค้าสำเร็จรูป เพื่อสำหรับการจำหน่าย 4. ผู้ซื้อหรือผู้บริโภค ได้แก่บุคคลที่ซื้อสินค้า 5. เจ้าหนี้ ได้แก่แหล่งเงินทุนที่ผู้ประกอบการได้ไปติดต่อ ขอยืมเงินทุนในการประกอบธุรกิจ 6. คู่แข่งขัน คือกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจซึ่งผลิตสินค้าและบริการประเภทเดียวกัน 7. รัฐบาล การประกอบธุรกิจต่างๆ ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของรัฐบาล ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่รัฐกำหนดขึ้น
หน้าที่ของการประกอบธุรกิจ การประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดๆก็ตาม จะต้องมีหน้าที่หรือกิจกรรมที่คล้ายคลึงกัน มีขั้นตอนและมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอยู่ตลอด กิจกรรมเหล่านี้ได้แก่ 1. การผลิต เป็นการสร้างผลิตภัณฑ์โดยการแปรรูปวัตถุดิบ หรือทรัพยากรเพื่อให้เป็นสินค้าหรือบริการเพื่อให้เกิดความพึงพอใจในการบริโภค 2.
การจัดหาเงินในการประกอบธุรกิจ เงินทุนเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญมากอย่างหนึ่งในการประกอบธุรกิจ การจัดหาเงินทุนเพื่อใช้ในการประกอบธุรกิจสามารถหาได้จาก 2 แหล่ง คือ แหล่งเงินทุนภายใน เป็นเงินที่ได้มาจากส่วนของเจ้าของกิจการ แหล่งเงินทุนภายนอก เป็นเงินที่ได้มาจากภายนอกกิจการ เช่น บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ ธนาคาร 3. การจัดหาทรัพยากรทางด้านกำลังคน ถือเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มีความสำคัญมากที่สุด 4. การบริหารทางการตลาด คือการดำเนินงานต่างๆ ที่จะทำให้สินค้าและบริการถึงมือผู้บริโภค โดยที่ผู้บริโภคจะได้รับความพึงพอใจมากที่สุด
ประเภทของธุรกิจแบ่งออกตามลักษณะของกิจกรรมที่กระทำได้ 8 ประเภทคือ 1. ธุรกิจการเกษตร 2. ธุรกิจเหมืองแร่ 3. ธุรกิจอุตสาหกรรม ซึ่งแบ่งเป็นขนาดย่อมและขนาดใหญ่ได้อีก แบ่งได้ดังนี้ค่ะ เป็น 1. อุตสาหกรรมในครัวเรือน 2. อุตสาหกรรมโรงงาน ประเภทที่ 4 ธุรกิจก่อสร้าง ประเภทที่ 5 ธุรกิจการพาณิชย์ ประเภทที่ 6 ธุรกิจการเงิน และสุดท้าย ธุรกิจการบริการ สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ สภาพแวดล้อมทางธุรกิจนี้หมายถึง ปัจจัยที่เป็นอุปสรรค และส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ ซึ่งแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทนะคะ 1 คือ ปัจจัยที่ควบคุมได้ มีผลิตภัณฑ์ ราคา ช่องทางการขาย และการส่งเสริมการขาย 2. ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ จะเป็นสภาวะแวดล้อมทางเศรษฐกิจ ทางด้านกฎหมายและการเมือง ด้านสังคมและวัฒนธรรม การแข่งขัน และทางเทคโนโลยีและความก้าวหน้าทางวิชาการ สุดท้ายคือ พฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะ สุดท้ายเรามาถึงแหล่งข้อมูลทางธุรกิจ แหล่งข้อมูลทางธุรกิจแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. แหล่งข้อมูลภายในกิจการ เช่น เอกสารต่างๆ ประวัติการซื้อขาย 2. แหล่งข้อมูลภายนอกกิจการ เป็นแหล่งข้อมูลที่ได้จากการศึกษาค้นคว้า ซึ่งสามารถหาได้จากหนังสือ นิตยสาร หรือข่าวสารต่างๆ เป็นต้นค่ะ สมาชิกกลุ่มที่ 5 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ